เจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังลิเวอร์พูล เชื่อว่าการที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงคริสเตียโน โรนัลโด ซูเปอร์สตาร์กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสกลับสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เป็นการเพิ่มปัญหาให้กับทีมมากกว่าแก้ไข ในเรื่องที่ปีศาจแดงยังเป็นทีมที่เล่นด้วยความสามารถเฉพาะตัว ไม่ใช่เล่นเพราะทีมเวิร์ก พวกเขายังคงเป็นทีมที่เล่นโดยใช้ความสามารถส่วนตัวมากกว่าเล่นเป็นทีม คริสเตียโน โรนัลโดเข้ามาเพิ่มเรื่องนี้แทนที่จะแก้ปัญหา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขา แม้จะเป็นทีมที่มีขุมกำลังที่ยอดเยี่ยม แต่พวกเขาก็ยังไปไม่ถึงระดับของอีกสามทีม การเสียห้าคะแนนในสองนัดที่ผ่านมาของพวกเขา เน้นย้ำไปที่การเล่นที่ไม่คงเส้นคงวา พร้อมกันนี้คาราเกอร์ยังเชื่อว่าแมนซิตี้จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้สำเร็จ แม้หลังผ่านไปเจ็ดเกม ยังมีคะแนนเป็นรองเชลซีและลิเวอร์พูลก็ตาม พวกเขายังเป็นทีมที่ยากที่จะเอาชนะ มันอาจมีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้น หลังไม่สามารถหาตัวแทนของเซอร์คิโอ เกโร แต่มันเป็นเรื่องปกติสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลา พวกเขาไปเล่นสองสนามที่ยากที่สุดมาแล้ว และเก็บได้สี่แต้ม พวกเขาเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์อีกครั้ง คาร์ราเกอร์กล่าวทิ้งท้าย เดอะซันสื่อจอมแฉเผย เซอร์เล็กเฟอร์กูสัน อดีตกุนซือระดับตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่แฮปปี้ที่โอเลกุน่าโซชา ดับโรนัลโดเป็นสำรองในนัดล่าสุด โรนัลโดต้องนั่งข้างสนามอย่างสุดเซอร์ไพรส์ในเกมพรีเมียร์ลีก นัดที่แมนยูทำได้เพียงแค่เสมอเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด และแม้ช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายจะถูกส่งลงสนาม แต่ก็ไม่สามารถช่วยทีมเก็บสามคะแนนได้ ในเกมนี้มีคนดังเข้าร่วมชมเกมไม่ว่าจะเป็นยูเซนโบลต์ อดีตนักวิ่งเจ้าของสถิติโลกมากมายชาวจาเมกา และคาบิบ นูมาโกเมดอฟ อดีตแชมป์มวยโลก ยู เอฟ ซี ที่มีความสนิทสนมกับโรนัลโด เดอะซันอ้างว่าแหล่งข่าวของตัวเองได้ยินคำพูดของป๋าที่สนทนากับคาบิบ ในเชิงตำหนิการจัดตัวของโซชา ที่ให้ซุปเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสเป็นเพียงตัวสำรอง ขณะเดียวกันอดีตแชมป์โลกมวยกรงก็แทรกว่าโรนัลโดได้ลงเล่นในครึ่งหลังนะ และทำให้เซอร์เล็กตอบมาว่าผมรู้ แต่คุณควรส่งนักเตะชุดที่ดีที่สุดเป็นตัวจริงเสมอ เอดิสัน คาวานี่กองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกสื่อบ้านเกิดให้ไปถามโอเลกุน่าโซชาเอาเอง เหตุใดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง จึงส่งแข่งน้อย ส่วนตัวพร้อมทำทุกอย่างตามวิถีมืออาชีพ แม้บทบาทจะแค่ตัวสำรองก็ตาม เอดี้ได้ออปชั่นต่อสัญญาจากเดิมเพิ่มหนึ่งซีซั่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แต่ทว่าก็ต้องแลกกับการสูญเสียแข้งเบอร์เจ็ด พร้อมแชร์เวลาลงสนามกับดาวยิงโปรตุเกส และเมื่อบวกกับการมีอยู่ของอองโตนี่มาซิยาวและเมสันกรีนวูดรวมไปถึงเจดอนซานโชและตัวลูกหม้ออย่างมาคาแรชฟอร์ดก็ยิ่งส่งผลต่อหัวหอกรายนี้มากกว่าเดิม ในโลกของฟุตบอลต้องเตรียมตัวไว้ให้พร้อมเสมอ นี่คือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่จะนำเราเป็นผู้เล่นระดับโลก ในโลกของฟุตบอลคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมเสมอ นี่คือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่จะนำผู้เล่นสู่ระดับสูง บางเวลาคุณได้ลงสนามบ่อย บางครั้งได้รับโอกาสแข่งน้อย แล้วผู้จัดการทีมคือผู้ตัดสินใจ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าหยุดซ้อมหนักเพื่อให้ตัวเองเตรียมพร้อมแข่งขันอยู่เสมอ ฤดูกาลลีกก็เพิ่งเริ่มต้น ผมยังจำเป็นจะต้องต่อทีม แม้ไม่มากเท่าปีก่อน แต่การที่ตัวเองอยู่กับสโมสรก็เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของทีม คาวานี่ได้ลงเล่นสี่นัดฤดูกาลนี้ โดยลงเป็นตัวจริงหนเดียว ในแมตช์สุดท้ายที่เสมอกับเอเวอร์ตัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับไมค์ฟีแลนเพื่อให้อยู่ช่วยงานโอเลกุน่าโซชาต่อไป สัญญาของฟีแลนจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ แต่มีรายงานจาก Daily Mail เผยว่าสโมสรดังแห่งเมืองแมนเชสเตอร์กำลังจะให้สัญญาฉบับใหม่ซึ่งมีระยะเวลาไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ สื่ออังกฤษมองว่าเรื่องดังกล่าวเป็นการส่งสัญญาณของบอร์ดบริหารว่ายังคงสนับสนุนโซชาให้ทำหน้าที่ต่อไป แม้ว่าผลงานจะตกลงไปอย่างมากก็ตาม สำหรับฟีแลนถือเป็นลูกหม้อของปีศาจแดง เพราะเคยเป็นนักเตะมาก่อน แถมทำหน้าที่โค้ชและผู้ช่วยในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมานานหลายปี ทั้งนี้ฟีแลนกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง หลังจากสโมสรแต่งตั้งโซชาเข้ามาคุมทีมเมื่อปลายปี สองพันสิบแปด และอยู่ทำงานร่วมกับกุนซือชาวนอร์เวย์ตั้งแต่ตอนนั้น หากพรีเมียร์ลีกไร้ วี เอ อาร์ อันดับจะเปลี่ยนแปลงมากสักแค่ไหน ถ้าหากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไม่มีการเปลี่ยนคำตัดสินด้วย วี เอ อาร์ ไม่ว่าจะส่งผลดีหรือส่งผลร้ายแล้วนั้น ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลจะเป็นสองทีมที่มีอันดับต่ำกว่าความเป็นจริงเยอะที่สุด ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะหลุดจากท็อปโฟร์ไปเลย ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลจะเป็นทีมที่มีอันดับต่ำกว่าในโลกของความเป็นจริงมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้ ถ้าหากสมมุติว่าไม่มีการใช้ วี เอ อาร์ มาช่วยทำการตัดสินในจังหวะต่างๆ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็จะหลุดจากสี่อันดับแรกของตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้ ถ้าหากสมมุติว่าไม่มีการใช้ วี เอ อาร์ มาช่วยทำการตัดสินในจังหวะต่างๆ วี เอ อาร์ ถูกนำมาใช้ในเกมระดับพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ด้วยความหวังว่าจะช่วยเกิดการตัดสินที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น แต่ที่ผ่านมามันก็ทำให้เกิดการตัดสินที่เป็นประเด็นร้อนหลายครั้งเหมือนกัน จนทำให้ซีซั่นนี้พรีเมียร์ลีกต้องปรับกฎบางอย่างอาทิเช่น การที่จะไม่มาพิจารณาจังหวะที่ดูไม่ใช่การปะทะที่หนักหน่วง ซึ่งการปรับเปลี่ยนที่ว่าก็ทำให้จนถึงตอนนี้มีการเปลี่ยนคำตัดสินจากการใช้ วี เอ อาร์ ลดลงจากเดิมถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ทั้งนี้หากสมมุติว่าไม่มีการใช้ วี เอ อาร์ จนทำให้ไม่เกิดการเปลี่ยนคำตัดสิน ทั้งในแง่ที่ส่งผลดีและส่งผลเสียกับทีม ไม่ว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนคำตัดสินที่ถูกต้องหรือไม่นั้น ผลจะออกมาว่าลิเวอร์พูลจะหล่นจากอันดับสองมาเป็นที่ห้าในสภาพที่มี สิบสาม คะแนน หรือก็คือน้อยกว่าความเป็นจริง สอง แต้ม ซึ่งที่จริงแต้มของพวกเขาจะเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพียงแต่แมนซิตี้จะมีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า ส่วนอาร์เซนอลก็จะร่วงสามอันดับเหมือนกัน โดยจากอันดับ สิบเอ็ด พวกเขาจะหล่นมาที่อันดับ สิบสี่ ในสภาพที่มี สิบเอ็ด คะแนน หรือน้อยกว่าเดิม สอง แต้ม ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปลี่ยนจากอันดับ สี่ มาอยู่ในอันดับ หก ในสภาพที่มี สิบสาม คะแนนเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูล เพียงแต่มีผลต่างประตูได้เสียเป็นรองอีก สอง ทีม สำหรับจ่าฝูงนั้นยังคงเป็นเชลซีเหมือนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ แถมพวกเขาจะมีแต้มมากกว่าเดิม สอง คะแนนด้วยซ้ำ โดยที่เอเวอร์ตันจะเปลี่ยนจากอันดับ ห้า มาเป็นรองจ่าฝูง ในสภาพที่มีคะแนนเพิ่ม หนึ่ง แต้ม ส่วนอันดับ สาม จะตกเป็นของเบรนท์ฟอร์ด ทีมน้องใหม่ที่ในโลกแห่งความเป็นจริง รั้งอันดับที่ เจ็ด อยู่ในตอนนี้ อันดับตารางคะแนนของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้หากไม่มี วี เอ อาร์ อันดับ หนึ่ง เชลซี อันดับ สอง เอเวอร์ตัน อันดับ สาม เบรนท์ฟอร์ด อันดับ สี่ แมนซิตี้ อันดับ ห้า ลิเวอร์พูล อันดับ หก แมนยูไนเต็ด อันดับ เจ็ด ไบรตัน อันดับ แปด สเปอร์ อันดับ เก้า เวสต์แฮม อันดับ สิบ วูฟแฮมป์ตัน อันดับ สิบเอ็ด วัตฟอร์ด อันดับ สิบสอง แอสตันวิลล่า อันดับ สิบสาม เลสเตอร์ซิตี้ อันดับ สิบสี่ อาร์เซนอล อันดับ สิบห้า ลีดยูไนเต็ด อันดับ สิบหก คริสตัลพาเลซ อันดับ สิบเจ็ด เบอร์นลีย์ อันดับ สิบแปด นิวคาสเซิล อันดับ สิบเก้า เซาท์แฮมป์ตัน และอันดับ ยี่สิบ นอริชซิตี้ จัดอันดับ ห้า นักเตะที่ยิงประตูให้กับโอเลกุน่าโซชามากที่สุดในอาชีพการเป็นกุนซือ อันดับ ห้า เดวี่ อังเกิล ปีกชาวไอวอรี่โคสต์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับโม ในยุคที่โซชาคุมทีมอยู่ โดยเจ้าตัวลงเล่นให้กับโซชา สาม ฤดูกาล ลงไป เจ็ดสิบเอ็ด เกม ทำไป สามสิบสาม ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ อันดับ สี่ อองโตนี่ มาซิยาว หัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสที่จนถึงปัจจุบันลงเล่นให้กับปีศาจแดง ภายใต้การคุมทีมของโซชาไปแล้วสี่ฤดูกาล ลงเล่น หนึ่งร้อยสิบ นัด ซัด สามสิบห้า ประตูกับอีก ยี่สิบห้า แอสซิสต์ด้วยกัน อันดับสาม ดานิเอล ชิมาชุกวู หัวหอกชาวไนจีเรียเคยค้าแข้งอยู่กับโมในยุคที่โซชาคุมทีม ซึ่งเขาคือหัวหอกเบอร์หนึ่งที่โอเล่มักใช้งานบ่อยๆ สมัยนั้นลงเล่นไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นัด ทำไป สามสิบหก ประตูกับอีก ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์เลยทีเดียว